ชี้เป้า Samsung Galaxy M23 5G M33 5G และ M53 5G ลดสูงสุดถึง 3,000 บาท ซัมซุงออกโปรโมชั่นสุดพิเศษประจำเดือนมิถุนายนรอบนี้เอาใจคนชอบมือถือแบตอึดสเปคครบเครื่องทั้งกล้องและเกมอย่าง Galaxy M Series เรียกว่าราคาตอนที่เปิดตัวว่าคุ้มแล้วมาเจอส่วนลดเข้าไปคือต้องจัดแถมยังรองรับ 5G ทุกตัวเพราะขนเอา line-up ใหม่อย่าง Galaxy M23 5G Galaxy M33 5G และ Galaxy M53 5G มาลดสูงสุดถึง 3,000 บาท อย่าง Samsung Galaxy M53 5G ก็มาพร้อมหน้าจอ AMOLED 6.7 นิ้ว FHD 120 Hz ไปอีกตัวเครื่องบางเบา และกล้องหลังความละเอียดสูงสุด 108 MP รองรับการถ่ายวิดีโอ 4K กันไปเลยตัวนี้ลดไปอีก 1,500 บาท สเปค Galaxy M53 5G หน้าจอขนาด 6 7 นิ้วความละเอียด Refresh Rate 120 Hz CPU Dimensity 900 RAM 8 GB รองรับ RAM Plus สูงสุด 8 GB ความจุ 128 GB กล้องหลัง 4 ตัว กล้องหลัก 108 MP f1 ใบหน้ายิ้มพร้อมด้วยแว่นกันแดด กล้อง ultrawide ความละเอียด 8 MP f2 2 กล้องจับความลึก 2 MP f2 4 กล้องแมคโคร 2 MP f2 4 กล้องหน้า 32 MP f2 2 การเชื่อมต่อ 5G NFC Wi-Fi 802 11 A B G NAC Bluetooth 5.2 และพอร์ต Type C Sensor Accelerometer Fingerprint Sensor Gyro Sensor Geomagnetic Sensor Light Sensor Proximity Sensor แบตเตอรี่ 5,000 mAh รองรับชาร์จไว 25W ระบบ Android 12 ครอบด้วย One UI 4.1 ขนาดน้ำหนัก 164 7x 77.0 x 7.4 มิลลิเมตร 176 กรัม แต่ที่ลดเยอะสุดโคตรคุ้มคือ Samsung Galaxy M33 5G ได้หน้าจอ 120 Hz เช่นกันมาพร้อมกล้องหลัง 4 ตัว 50 MP ใช้ชิป Exynos 1280 แบตเตอรี่ 5,000 mAh ชาร์จไว 25W ลดไปจุกๆ 3,000 เหลือแค่ 7 999 บาท ส่วน Galaxy M23 5G ตัวนี้ได้ Snapdragon 750G ก็ราคาดีไม่แพ้กันเหลือ 6,999 บาทเท่านั้น สเปค Galaxy M33 5G จอภาพ TFT ขนาด 6.6 นิ้ว ความละเอียด 2408 x 1080 พิกเซล อัตรา refresh 120 Hz ชิป Exynos 1280 หน่วยความจำ RAM 8 GB Storage ROM 128 GB รองรับ microSD card สูงสุด 1 TB กล้องหลัง กล้องหลัก 50 MP รูรับแสง f1 8 ซูมดิจิทัลสูงสุด 10 เท่ากล้อง ultrawide 8 MP รูรับแสง f2 2 กล้อง macro 2 MP รูรับแสง f2 4 กล้องจับความลึก 2 MP รูรับแสง f2 4 กล้องหน้า 8 MP รูรับแสง f2 2 การเชื่อมต่อ 5G NFC Wi-Fi 802 11 ABGNAC Bluetooth 5.1 และพอร์ต Type C แบตเตอรี่ 5,000 mAh รองรับชาร์จไว 25W Sensor Accelerometer Fingerprint Sensor Gyro Sensor Geomagnetic Sensor Virtual Light Sensing Virtual Proximity Sensing ระบบปฏิบัติการ One UI 4.1 ครอบด้วย Android 12 ขนาดน้ำหนัก 165.4 x 76 9 x 8.4 มิลลิเมตร 198 กรัมสเปค Galaxy M23 5G จอภาพ TFT ขนาด 6.6 นิ้ว ความละเอียด 2408 x 1080 พิกเซล อัตรา refresh 120 Hz ชิป Snapdragon 750G 5G หน่วยความจำ RAM 6 GB Storage ROM 128 GB รองรับ microSD card สูงสุด 1 TB กล้องหลัง กล้องหลัก 50 MP รูรับแสง f1 8 ซูมดิจิทัลสูงสุด 10 เท่ากล้อง ultrawide 8 MP รูรับแสง f 2 2 กล้อง macro 2 MP รูรับแสง f 2 4 กล้องหน้า 8 MP รูรับแสง f 2 2 การเชื่อมต่อ 5G NFC Wi-Fi 802 11 ABGNAC Bluetooth 5.0 และพอร์ต Type C แบตเตอรี่ 5,000 mAh รองรับชาร์จไว 25W Sensor Accelerometer Fingerprint Sensor Gyro Sensor Geomagnetic Sensor Virtual Light Sensing Virtual Proximity Sensing ระบบปฏิบัติการ One UI 4.1 ครอบด้วย Android 12 ขนาด 165.5 x 77.0 x 8.4 มิลลิเมตร น้ำหนัก 198 กรัมโปรโมชั่น Samsung Galaxy M Samsung Galaxy M53 5G เหลือเพียง 12,499 บาท จากปกติ 13 999 บาท Samsung Galaxy M33 5G เหลือเพียง 7,999 บาท จากปกติ 1999 บาท Samsung Galaxy M23 5G เหลือเพียง 6,999 บาท จากปกติ 8,999 บาท สามารถสั่งซื้อได้ที่ Samsung Thailand Lazada Shopee และ JD Central ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 มิถุนายนนี้เท่านั้นครับ